ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบไฟความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม
สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์กับผมศาสตราถาวรศิริผู้ดำเนินรายการครับวันนี้ออกมานอกพื้นที่นะครับออกมานอกสถานที่วันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านพลตำรวจตรีกมลสันต์ กลั่นบุศย์ครับสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราวันนี้เห็นบอกว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะมาก
ครับครับ เยอะครับ
นะครับท่านมารับตำแหน่งได้นานหรือยังครับ
ผมตั้งแต่1 ตุลาเพิ่งเนี่ยฮะได้ประมาณ11 วันแล้วครับ
11 วันเป็นยังไงบ้างฮะรู้สึกว่าท่านเนี่ยพื้นเพก็เป็นคนเมืองกาญจน์ด้วย
ครับผม ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องกลับมาอยู่จังหวัดกาญจน์ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับว่าเราเป็นคนเกิดที่นี่ได้มาทำประโยชน์ได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม
แต่ขณะเดียวกันก็กังวลใจอยู่ว่าเราจะทำตามที่เขาคาดหวังได้หรือไม่
ครับผมนะครับเดี๋ยวท่านเล่าถึงประวัติส่วนตัวนิดหนึ่งเรื่องของการศึกษารวมถึงเรื่องของการทำงานก่อนที่ท่านจะอยู่จังหวัดกาญจน์ครับท่านครับ
ครับ ครับ ครับผมก็สมัยเด็กๆผมก็เกิดที่ตลิ่งแดง
ครับ
บ้านหนองบัว แล้วไปโตตอนชั้นประถมที่พนมทวน อยู่โรงเรียนประถมพนมทวนถึงป.2 ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในตัวเมืองไปโรงเรียนมาเรียนโรงเรียนวัดใต้ อยู่กับหลวงพ่อหลวงตาชาวอ้อนอินทรัตน์ซึ่งเป็นชาวทุ่งสมอ เสร็จแล้วก็จดวัดใต้ได้ที่หนึ่งเรียนได้ที่หนึ่งตลอดนะครับ
แสดงว่าท่านก็เรียนเก่งพอสมควร
ก็พอสมควรฮะโดยเฉพาะอาจารย์อนงที่อยู่ชุกกระโดน
<laughs> ครับ
ท่านจะชมมากว่าผม เลขหรือคณิตศาสตร์เนี่ยจะได้ top 10 ตลอด
ครับผม
เต็มหรือไม่ก็ผิดข้อ2ข้อ
ครับผม
ถ้า100คะแนนนี่ก็98คะแนนประจำทำถูกการบ้านได้ถูกทุกข้อไม่เคยเว้นครับ
ครับผม <laughs> ครับผมแล้ว
อาจารย์อนงชุกกระโดนนะฮะ
ครับแล้วก็ประวัติการทำงานเลยครับท่านครับ
ครับ ก็ ส่วนแต่ยังข้ามไปนิดหนึ่งยังไม่ถึงวิสุทธิ์ยังเรียนวิสุทธิ์อีกจบประถมป.7
ครับ ครับ อ๋อ
ตอนนั้นมีป.7 ครับก็ไปเข้าโรงเรียนวิสุทธรังสี เข้าโรงเรียนวิสุทธรังสีก็เป็นประธานนักเรียน
ครับ
มศ.3 อาจารย์ให้เป็นรองประธานมศ.4 เป็นรองประธานคนที่1มามศ.5 เมื่อก่อนมีมศ.5 ไม่มีม.6 นะฮะก็เป็นประธานนักเรียนไปตรงกับ14 ตุลา 16 ได้ร่วมกิจกรรมทางการเมืองตั้งแต่นั้นมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็มาเกี่ยวข้องในเรื่องอย่างนี้ครับผม
ครับผมนะครับให้ท่านบอกหน้าที่หลักๆของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยครับว่ามีหน้าที่หลักๆอะไรบ้างครับท่านครับ
ครับหลักๆก็คือในเรื่องของ ตำรวจก็คือมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ มีหน้าที่ในการบริการประชาชนหน้าที่สองหลักๆนะครับแต่เราได้ให้นโยบายไปนะครับนโยบายตำรวจไปซึ่งวันนี้เดี๋ยวกำลังจะมีการถ่ายทอดนโยบาย
ครับ ครับ
5 สร้าง 2 ลด ซึ่งล้อกับ7 แข้งเร่ง 2 ของผู้บัญชาการภูธรภาค 7นะครับซึ่งก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมอยู่นครบาลตลอด ซึ่งเมื่อกี้ท่านพิธีกรถามผม
ครับ
ยังไม่ได้ตอบคำถาม
อ๋อ
คือผมเป็นรองสารวัตร ครั้งแรกดอนเมืองแล้วมาเป็นรองสารวัตรจราจรดอนเมืองรองสวปบางเขนรองสารวัตรสอบสวนบุปผาราม
อ๋อครับ
สารวัตรสืบนางเลิ้งสารวัตรสอบสวนนางเลิ้งสารวัตรสืบพระพชัย1รองสืบพระพชัย2ผู้กำกับพระพชัย1แล้วก็ผู้กำกับสามเสนรองผู้การนครบาล9อันนี้ผมข้ามไปเยอะแล้วนะ
ครับผม ครับผมโหแสดงว่าประวัติการทำงานของท่านเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ ทุกด้าน
ประสบการณ์ในเรื่องการทำงานค่อนข้างเยอะมาก
ครับผมทุกด้านครับ
นะครับ <laughs> โอ้โห
ทุกด้านครับโดยเฉพาะครับในเรื่องของทางการเมืองครับ
อย่างนี้ท่าน ครับ
ที่มีเมื่อปี
ครับ
35มีปฏิวัติสมัยอยู่สามเสนนะเจอทุกลูกเลยครับ
ผ่านท่านมาหมดแล้ว <laughs> อ๋อครับ
ผ่านหมดครับ <laughs> น้ำท่วมยังเจอเลยน้ำท่วม ที่ กรุงเทพเมื่อปีที่แล้วมาเจอน้ำท่วมเมืองกาญอีกแล้วครับ
ปีที่แล้วครับผม
ครับผม
<laughs> เรียกว่าก็ ท่านพยายามที่จะกลับมาแก้ไขปัญหา
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญ
ครับ
ตัวนั้นเองเนี่ยท่านมีนโยบายแล้วก็แผนงานในการทำงานยังไงบ้างครับท่านครับ
นโยบายก็คือตอนที่ผมกำลังจะให้ข้าราชการตำรวจที่มาประชุมวันนี้ที่ศาลา60 พรรษานะครับ
ครับ
ก็สร้าง5สร้าง2ลดนโยบายของผมนะครับก็คือ5สร้างสร้างขวัญกำลังใจสร้างแนวร่วมสร้าง การทำงานการบริหารกิจการที่ดีอะไรเนี่ยครับซึ่งพูดไปรายละเอียดเดี๋ยวผมต้องติดตามส่วนลดนั่นคือเราจะเน้น2ลดมากกว่าคือลดปัญหาอาชญากรรมที่มันจะล่อแหลม
<laughs> ครับ ครับ
แล้วลดในเรื่องของอบายมุข นะครับลดในเรื่องของยาเสพติด
ครับผม
เนี่ยจะเน้นตรงนี้ก่อนครับ
อ๋อครับผมท่านครับมีคุณผู้ชมเนี่ยฝากถามเรามาว่าตำรวจภูธรกับตำรวจนครบาลเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับท่านครับ
แตกต่างกันถ้าโดยพื้นที่ก็คือ นครบาลเนี่ยมันอยู่ชั้นในอยู่ใกล้ศูนย์อำนาจผู้ใหญ่เยอะมากแล้วก็การจราจรแออัดซึ่ง
ครับ
ในภูมิประเทศก็ต่างกันละที่นี่มันไม่ค่อยมีเรื่องของการจราจร แต่ในภูธรเนี่ยจะเป็นเรื่องของยาเสพติดมากกว่าในเรื่องของมวลชนเรื่องของชาวบ้านที่เป็นปัญหารากหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็จะมาแก้ปัญหาของเราเหมือนนครบาลก็ตรงตลาดใหญ่กับตลาดชุกโดนซึ่งน่าจะต้องแก้ไขในอนาคตครับ
ครับ ครับผมนะครับ ท่านคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องรีบแก้ไขและต้องรีบดูแลมากที่สุดท่านคิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
ที่ต้องรีบดูแลใช่ไหมหนึ่งยาเสพติดเห็นเลยครับมีหลายอำเภอที่เป็นอำเภอกลุ่มเสี่ยงซึ่งเราประชุมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่เสมอนะที่ผมมา11วันเนี่ยผมได้ประชุมกับผู้ว่าได้สองสามแมตช์แล้ว
ครับผม ครับ
ก็รู้มาว่าปัญหายาเสพติดที่ระบาดมากนี่คือท่าม่วงท่าเรือท่ามะกาเนี่ยจะระบาดหนัก
ครับ
พนมทวนมีบ้างและทางเหนือก็อาจจะเป็นคนต่างด้าว นะครับเราต้องรีบแก้ไขส่วนในเรื่องของการจราจรนี่คงต้องปรับปรุงร่วมกับท่านนายกเบญจวรรณจงเจริญครับเราเพิ่งเป็นรุ่นน้องพอดีเป็นนักเรียนรุ่นน้องถ้าเปรียบรุ่นวิสุทธ์ก็รุ่นวิสุทธ์17แล้วบังเอิญเขาเป็นภรรยาของรุ่นเพื่อนผมวิสุทธ์14นะครับก็เป็นเพื่อนกับพ่อท่านนั่นแหละครับ
ครับ อ๋อ ครับผมโอ้โหครับผมแสดงว่าท่านก็เรียกว่า
ครับผม ครับ
รู้สึกดีที่ท่านได้มีโอกาสกลับมาอยู่ต้องบอกว่าเป็นบ้านเกิด
ครับ
นะครับแล้วก็มาพัฒนาแก้ไขด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
ท่านครับตามสื่อทั้งทีวีวิทยุแล้วก็ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
มีหนึ่งปัญหาที่ผู้ปกครอง
ครับ
รวมถึงตัว คุณผู้ชมเองเนี่ย
ครับ
เป็นห่วงมากที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติด
ครับ ครับ
เรื่องของเด็กแว้นวัยรุ่นติดเกมออกเที่ยวกลางคืนเนี่ยครับ
ครับ เนี่ย
ท่านคิดว่าในจังหวัดกาญเนี่ยนะครับ มีเยอะไหมแล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลแล้วก็ป้องกันเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมก็จะขอยกตัวอย่างของท่าม่วงโมเดลซึ่งเขาทำเอาไว้ผมไปตรวจราชการมา
ครับ
เขาจะมี4 ทุ่มเตือน5 ทุ่มตรวจ เที่ยงคืนจับมาเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นโมเดลที่ดีรู้ทันรู้ทันไว้กันรู้ทันไว้แก้อะไรเนี่ย
ครับ ครับ
อะไรเนี่ยผมจะเอามาใช้โดยซึ่งผมได้มาถึงปั๊บผมก็สั่งให้สืบสวนจังหวัด
ครับ
โดยท่านผู้กำกับโจ้นะครับแล้วก็มอบหมายให้ผู้กองมานะซึ่งเป็นนปภ.เดิมเนี่ยเอาทีมงานเนี่ยไปจับผู้ค้ายาเสพติดที่วัดมาแล้ว
ครับ
ซึ่งเราก็อย่า ให้ผมเอ่ยชื่อวัดไหนแต่ว่าผมเคยอยู่วัดนี้มาก่อนแล้วกัน
ครับผม
ก็ เอาเณรไป บำบัดเอาไป นั่นไปเพราะเณรก็คือเยาวชนนั่นเองถ้าเกิดเราไปทำตามกฎหมายเนี่ยมันอาจจะเสียอนาคตก็เลยบอกเจ้าอาวาสให้ไปแก้ไขซะก่อนแต่ผู้ค้าเราได้ค้นแล้วก็ขยายผลเรียบร้อยแล้วได้ของกลางเยอะมากเมื่อวานและเมื่อวานซืนเนี่ยจับมาแล้วครับ
ครับ โอ
ก็เราจะแก้ไขตรงนี้แล้วก็ส่วนที่ถามว่า
้
ติดเกมก็เนี่ยตามมาตรการของท่าม่วงโมเดลเนี่ย
ครับ
4 ทุ่มเขาจะออกตรวจ เตือนก่อน5 ทุ่มตรวจอีกทีหนึ่งละเอียดแต่ถ้ายัง ตรวจแล้วไม่งั้นก็เที่ยงคืนเขาจับเลยดำเนินคดีหมดเลยให้พ่อแม่มารับ ถ้ารู้เป็นเยาวชนพ่อแม่โดนดำเนินคดีด้วยหลังเที่ยงคืนยังไม่เชื่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วเด็กแว้นก็
อ๋อ
ต้องให้จราจรเนี่ยออกไปดูถ้าชาวบ้านร้องเรียนมาซึ่งผมเปิดตู้ปนอยู่
ครับผม
ปน29ประชาสัมพันธ์ไปเลยนะครับตู้ปน29จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าไม่กล้า เขียนชื่อนามสกุลจริงเขียนเป็นบัตรสนเทศแต่ขอให้มีแผนที่
ครับ
มีรายละเอียด แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องก็ได้แล้วเราไปสืบดูถ้าเป็นเรื่องจริงเราดำเนินคดีแน่นอนทุกราย
ครับผม
แม้ทั้งตำรวจรู้เห็นเป็นใจแล้วตำรวจทำเองเราก็จับครับ
ครับผมนะครับ
อันนี้ขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวสมาชิกกาญจนบุรีเคเบิล ร่วมเป็น สายสืบให้ผมด้วย
ครับผมเราก็จะเป็นสื่อกลางนะครับที่จะเรียกว่าช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็มีเรื่องราวดีๆอะไรก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับทราบด้วย
ครับ ครับ ได้ครับ
นะครับท่านครับท่านครับในการทำงานเนี่ยผมเชื่อว่าตัวท่านเองรวมถึงเจ้าที่พนักงานเนี่ยต้องมีอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในการลงปฏิบัติหน้าที่แน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ท่านเองเนี่ยมีวิธีแก้ไขปัญหากับตัวท่านเองแล้วก็เจ้าพนักงานยังไงบ้างครับ
ครับ ครับจากประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของงบประมาณก่อน กำลังพลเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเพราะว่าตำรวจผมเนี่ยรับการฝึกฝนมาดีแทบทุกคนเลย
ครับ
ซึ่งมีน้อยคนมากที่อาจจะแบบเหมือนเกียจค้านบ้างแต่น้อยฮะน้อยซึ่งบางทีเขาไม่เข้าใจมากกว่าแล้วก็คิดว่า
ครับ
มันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องรายงานอะไรทำนองนี้อาจจะมีล่าช้าแต่ว่าพูดถึงศักยภาพตำรวจเนี่ยไม่ห่วง
ครับ
ทุกคนทำได้หมด
ครับ
เหมือนเติ้งเสี่ยวผิงบอกว่า แมวขาวแมวดำไม่สำคัญขอให้จับหนูได้ก็แล้วกันคล้ายๆอย่างนั้นแต่ปัญหาอุปสรรคที่เจอคือเรื่องของงบประมาณมากกว่า
อืม ครับผม ครับผม
งบประมาณเนี่ยมีให้เราน้อย ให้จำกัดตำรวจเนี่ยต้องเหมือนกับถูกเลี้ยงแบบเลี้ยงเสือให้หาเนื้อกินเองเคยได้ยินครับ
<laughs>
<laughs> คำโบราณแบบเนี้ย
ครับผม
เลี้ยงเสือหาเนื้อกินเองแต่ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยผมรู้แล้วว่าถ้าอยากได้อะไรให้เสนอขึ้นไปเรื่อยๆระดับชั้น
ครับผม
ก็ได้รับการตอบสนองดีขึ้นแล้ว
ครับผม
อยากได้อะไรเขียนโครงการขึ้นไป ทางหน่วยเหนือหรือจังหวัดเราเนี่ยฮะจังหวัดเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณทันที
อืม
ฟังแล้วก็ชื่นใจครับ
ครับผม
อันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยความสงบสุขทรัพย์สินของประชาชนได้ดีขึ้นคิดว่าอย่างนั้นครับ
แล้วอย่างสมมติว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วท่านเองเนี่ยต้องบังคับบัญชา เจ้าที่พนักงานที่จะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ที่เสี่ยงๆเนี่ยท่านมีคำพูดที่เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับพนักงานยังไงบ้างครับ
ก็ลุกรบห้าวหาญฮึกเหิม ลุกรบห้าวหาญฮึกเหิมตามท่านผบ.อดุลแสงสิงแก้ว
ครับผม
ท่านได้สอนไว้ซึ่งผมก็เองก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านมาตั้งแต่อยู่นครบาล
ครับ
ท่านคุมรองท่านคุมจราจรท่านคุมอะไรผมตลอดท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ได้สัมผัสผบ.คนใหม่ผมก็เลยจะมาปลุก ลูกน้องของผมในเนี้ยเมืองกาญเนี่ยตำรวจเมืองกาญเนี่ยต้องลุกรบฮึกเหิมห้าวหาญ เหมือนท่านผบ.คนใหม่ท่านได้ ถ่ายทอดไว้ให้ได้ต้องรองรับท่านให้ได้เพราะว่าท่านทำงานท่านขยัน
ครับ ครับ
นะต้องเจอท่านแน่งั้นเราผมก็ต้องขยัน
ครับผม
ต้องลุกรบฮึกเหิมห้าวหาญตามที่ท่านสั่งไว้ครับ
ครับผมนะครับ
เป็นการปลุก
ท่านครับ อยากให้ท่านบอกถึงภัยอันตราย ที่จะเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ภัยใกล้ตัวที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย
ครับ
มีภัยอะไรบ้างครับแล้วก็เราควรมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับท่านครับ
ภัยอันแรกเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องขโมยกระโจนเท่าไหร่น่าจะเป็นเรื่องของการถูก หลงเชื่อ
ครับ
ระวังการ โฆษณาชวนเชื่อหลงเชื่อหลอกลวงเรื่องที่ดินก็ตามโดยเฉพาะเราจะมี AEC เนี่ย
ครับผม
ASEAN Economic Community เนี่ยที่ตัดผ่านอาจจะแพงขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะแพงเกินจริงมีการดั้มราคาขึ้นสูงผมกลัวอย่างนั้นมาเฝ้าระวังเรื่องของการหลอกลวงเรื่องนี้ด้วย เป็นที่ทหารก็ไปออกโฉนดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคิดว่ามาซื้อมาขายกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาทีหลังก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเฝ้าระวังไว้แล้วก็เรื่อง ของความไม่เป็นธรรมเรื่องของ การไม่จงรักภักดีอะไรเนี่ยอาจจะมีบางส่วนซึ่งทำให้ขยายผลไปทำให้เข้าใจผิดสถาบันได้
อืม
แล้วก็จะมาซึ่งผมเป็น ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายตำรวจราชสำนักเวรประจำพระองค์ด้วยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะมาว่าพระองค์ท่านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแน่นอนและท่านรักประชาชนผมยืนยันครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตัวเองเนี่ยอยู่เรื่องของความมั่นคง ประสัมผัสทั้งเหลืองทั้งแดงมาแล้วในกรุงเทพเจอมาแล้วเจอทั้งเหลืองขว้างกระจกรถแตกไล่ตีอะไรเงี้ยแดงก็อะไรถูกประท้วง
ครับผม
มาทั้งสองสีแล้วเราถึงบอกว่าอยากจะให้เรารักกันดีกว่า
ครับผม
ไม่งั้นตำรวจทำงานเหนื่อยจึงอยากจะให้ประชาชนเนี่ย กลัวเรื่องนี้มากกว่าอย่าไป
ครับผม
ฟังอะไรที่มันเป็นการ โฆษณาชวนเชื่อต้องเช็คให้ดีก่อนว่ามันเรื่องจริงไม่จริงแล้วก็
ครับ
กระพือโหมกันไปเรื่อยๆแล้วทำให้แตกตื่นเช่นเมื่อวันสองวันที่น้ำท่วมรุ่น17เลี้ยงให้ผม
อืม ครับ
หาว่าฝนตกหนักนิดเดียวหาว่าเขื่อนแตกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย กลายเป็นโกลาหลเนี่ยต้องระวังตรงนี้อย่าไปเชื่อขอให้เชื่อเจ้าที่บ้านเมืองเป็นหลัก
ครับผม ครับผมนะครับท่านครับอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญแล้วก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ครับผม ครับ
ก็คือประเทศไทยเนี่ยจะเป็น1ใน10ในประเทศอาเซียน
10 ครับ
ครับผมท่านมีแนวทางในการทำงานแล้วก็มีวิธีการที่จะดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ได้รับการดูแลจากรัฐบาลว่า ภาคของตำรวจเนี่ยต้องเตรียมการรับ AEC เศรษฐกิจประชาคมอาเซียนซึ่งทางเราเป็นเมืองชายแดน เราคงจะต้องพัฒนาตำรวจให้เป็นมืออาชีพรองรับให้ได้โดยเฉพาะเช่นภาษาเนี่ยคุณต้องรู้แล้ว10ประเทศคุณอย่างน้อยคุณต้องรู้ภาษาหลักภาษาอังกฤษ ภาษาจีนซึ่งเป็นประเทศมีมหาอำนาจทางเศรษฐกิจภาษาพม่าเพื่อนบ้านเราภาษาลาวภาษาเขมรต้องรู้5ภาษาเนี่ย
ครับ <laughs>
ต้องเราจะหาคนมาอบรมเรียนรู้ภาษาพื้นฐานทักทายกันก็ยังดีแล้วก็พูดภาษาใบ้เอา
ครับ ครับ
ทักทายให้ได้ก่อนลาก่อนสวัสดีครับก็ยังดีครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของภาษานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ที่เราควรจะต้องศึกษาแล้วก็หาความรู้นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับท่านครับเดี๋ยวให้ท่านช่วยบอกที่ตั้งนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ครับท่านครับ
ครับที่ตั้งตำรวจที่500ท่ามะขาม ริมถนน แสงชูโต
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์ก็คงยาว
ครับ
ก็คงจะขอให้ทางพิธีกรขึ้นหน้าจอ
อ่า ครับผม
ต่อไปแล้วกันนะครับแต่ผมอยากจะให้
ครับผม
ทางการบริเคเบิล ขึ้น เว็บไซต์ผมด้วยที่ผมให้ไว้นะครับมีเว็บไซต์มีตู้ปนมีอีเมลผมที่หน้าจอไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าประชาชนที่อยู่ในโลกของไซเบอร์
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะครับจะได้คีย์มาผมมี Facebook ด้วยนะครับ มี Facebook ด้วยแล้วก็
<laughs>
ถ้าคนที่ยังใช้ Facebook ไม่เป็นก็เขียนจดหมายใส่ตู้ไปรษณีย์ไป
ครับผม
จ่าหน้าถึงผมหรือตู้ปนก็ได้ปน 29กาญจนบุรีจะมีในเวรกับหน้าห้องของคนท่านเองที่ไขตู้นี้ได้
ครับ ครับผม
คนอื่นไม่มี
จะมีคนที่รู้ก็คือ3ท่าน
ครับ
มี
ผม
ท่านที่อยู่หน้าห้องแล้วก็ท่านเอง
ครับ ครับและในเวร
ครับผมถือว่า
เท่านั้นรับรองไม่มีข่าวรั่ว
จดหมายฉบับนี้ที่ท่านส่งมาเป็นความลับแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับผม
รูทีนต่างๆนะครับที่ หัวหน้างานสอบสวนเดิมได้ปฏิบัตินั้นต้องไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็สอนให้เขาปฏิบัติให้ถูกต้องก่อนที่จะวางมือทำสำนวนเป็น นะครับแล้วจากนี้ไป ผมจะลงไปตรวจทุกโรงพักโดย
นะครับโดยเฉพาะ เรื่องแรงงานต่างด้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ร้องมาเนี่ยผมรับทราบแล้วนะครับก็จะดำเนินการแก้ไขผมมีบางท่านร้องมาแล้วผมเปิด 11 วันลองเปิดไปดูเมื่อวานนี้ก็มีบางท่าน ร้องมามีครับตู้ปนส9มีอะไรมีครับในการใช้งบ ต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้งบในไตรมาส 3-4 ซึ่งไม่ค่อยทัน ท่านบอกว่าให้ใช้ถ้าจะมีสัมมนาก็ขอให้เขียนโครงการมาวางแผนมาว่าเช่นอบรมภาษาอบรมอะไรเนี่ยของเราเนี่ยผมยกตัวอย่าง ก็ขอให้ใช้งบสัมมนาเนี่ยในไตรมาส 1 กับ 2 นะครับ ไตรมาส 1 กับ 2 ครับขอขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้นายกเลยครับอันนี้ท่านสั่งมาจาก video conference เมื่อเช้าซึ่งเป็นครั้งแรกของท่านที่ร่วมประชุม conference กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศทั้งปสทั้งเจเลนะครับ ติดตามผลการดำเนินการในงานและแผนงานที่รับผิดชอบให้ใช้งบ อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้คิดเองก็ท่านช่วยผมดูหน่อยครับตรงนี้ งบใดอยู่ในแผนงานของท่านท่านก็ติดตามด้วยครับเอาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผม ข้อต่อไปครับฝ่ายแผนนะครับช่วยไปร่าง master plan ของภูธรจังหวัดให้สอดคล้องกับ แผนของภูธรภาค 7นะครับแล้วก็ร่าง action plan ก็คือแผนปฏิบัติการนั่นเองว่าเราจะทำอะไรอะไรนะครับเพื่อจะให้รายงานออกมา3 เดือน จะเอางานอะไรออกนะครับ 6 เดือน เพราะผมอนุญาตนะครับ 3 เดือนจะอะไรเป็นอะไรออก 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือนเป็นต้น อันนี้เรียกว่า action plan นะครับ อันนี้ติดภาษาอังกฤษไปหน่อยขอโทษนะครับ ครับ
สุดท้ายนี้ท่านฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านรวมถึงน้องๆเยาวชน แล้วก็ผู้ปกครองที่กำลังชมรายการนี้อยู่ครับท่านครับ
ครับก็อยากฝากว่า เราเมืองกาญจนบุรีเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านเศรษฐกิจประชาคมอาเซียน ผมได้รับการแต่งตั้งมาเนี่ยเนื่องจากผมเป็นลูกชาวจังหวัดกาญจนบุรีโดยกำเนิด แล้วก็เมืองกาญจนบุรีเนี่ยจะเป็นเมืองหน้าด่านต่อไปเนี่ยเมืองกาญเนี่ยจะผมว่าจะเจริญกว่าหาดใหญ่
ครับ
จะเจริญกว่าเชียงใหม่ จะเจริญกว่าโกลกทางใต้อีก เพราะว่าเป็นชายแดนแล้วก็ทวายนะเรือท่าเรือน้ำลึกเนี่ย มีงบประมาณที่ทำท่าเรือเนี่ยโดยอีตันไทยเนี่ยผมฟังคร่าวๆว่าต้องเป็นแสนเหรียญ แสนเหรียญสหรัฐหมื่นเหรียญสหรัฐประมาณนั้นนะครับนั้นโลจิสติกคือการขนส่งต่างๆ
ครับ
จะผ่านมาทางเส้นทางจังหวัดเราเนี่ยเยอะ ก็เลยอยากจะให้ลูกหลานเนี่ยเตรียมการไว้ เรื่องของภาษาให้ดี เราต้องสัมผัสกับคนต่างประเทศแน่ และขอให้ช่วยกันต้อนรับเขา ต้อนรับเขาอย่างญาติแล้วเราจะได้ ลืมตาอ้าปากในเรื่องของเศรษฐกิจได้ดีกว่าในอดีตแน่นอน
ครับ ครับผมนะครับ
ครับผมขอฝากแค่เรื่องเดียวครับ
ครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านก็จะมีการแถลงนโยบายในการทำงาน
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราคงจะขออนุญาตเก็บภาพ
ได้เลยครับได้
นะครับบรรยากาศในการแถลงการทำงานด้วยในวันนี้นะครับวันนี้รายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์ขอกราบขอบคุณนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพลตำรวจตรีกมลสันต์
ยินดีครับ ยินดีครับ
กลั่นบุศย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการตอบโจทย์เมืองกาญจน์นะครับขอบคุณช่อง
สวัสดีครับ
8 MK Channel ช่องบันเทิงของทุกคนขอบคุณบริษัทเมืองกาญจน์เคเบิลทีวีจำกัดขอบคุณสมาคมการค้าผู้ประกอบการเคเบิลทีวี COA ขอบคุณช่องทีวีดาวเทียม CTB Cable TV Broadcasting แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะชมรายการย้อนหลังของเรานะครับก็สามารถคลิกเข้าชมที่เว็บไซต์ www.tctvkan.com นะครับวันนี้ผมและท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีต้องลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครั้งหน้าอย่าลืมติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยผู้ชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตหากใครความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษั พิทักษ์รัฐรักชาติชาติด้วยชีวิตตราบไทยความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม ยามทุกข์ยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอมช้ำยอมตรมเพื่อปวงประชา ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาว